ลูกขาหลายคนอยากมีความสุข ทำอย่างไรเราถึงจะมีความสุขที่เป็นเลิศ นี่ไงคะ ดู ดู ดูสิคะลูกขา ฟังพระพุทธเจ้าตรัสดูว่าสุขที่เป็นเลิศของพระองค์คืออะไร มาฟังนะคะ แม่จิ๊บจะอ่านให้ฟัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุขสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉน คือ สุขที่มีความยินดีเป็นอารมณ์หนึ่งนะคะ สุขที่มีความวางเฉยเป็นอารมณ์อีกหนึ่งนะคะ สองแล้วนะคะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุขสองอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาสุขสองอย่างนี้ สุขที่มีความวางเฉยเป็นอารมณ์ เป็นเลิศ โอเคไหมคะลูก อะไรเป็นเลิศเราก็เลือกเอา เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ทำไมแม่จิ๊บจะบอกลูกๆเสมอว่า การนำพระสูตรของตถาคตมาประกอบกับ งานที่เราทำอยู่ เราก็จะเป็นเลิศเหมือนกัน เพราะอะไร อย่างแม่จิ๊บขายประกัน ถ้าสมมุติว่าวันใดขายไม่ได้ หรือวันใดที่ขุ่นมัวจากสิ่งใดก็แล้วแต่ อารมณ์ไหนคะที่เราจะเลือก อารมณ์ อารมณ์ไหนคะ อารมณ์เฉยๆไงคะลูก อารมณ์เป็นกลางนั่นแหละค่ะ อารมณ์เป็นกลาง เรามาดูอีกทีนะคะ สุขที่มีความวางเฉยนะคะ สุขอยู่ แต่ไม่ให้สุขผูกมัดเรา นะคะ คืออย่าเกาะติดในสิ่งที่มัน เกิดมันดับเหล่านี้นะคะ ถ้าเราเตือนตัวเองบ่อยๆว่า อย่าไปวุ่นวาย อย่าไป ยึดมั่นกับสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้สุขเป็นเลิศ เพราะว่าทุกอย่างที่เกิดมันดับทั้งนั้น อันนี้คือหลายคลิปแล้วที่แม่จิ๊บพยายามที่จะบอกลูกให้เข้าใจนะคะ แต่อะไรที่ไม่เกิด มันเป็นยังไงคะลูก ถ้ามันไม่เกิดมันก็จะไม่มีอะไรดับ มันก็จะไม่มีอะไรสูญสลาย อันนี้ค่อยๆฟังไป แล้วเราก็จะเข้าใจมัน สิ่งเหล่านี้มาจากอริยสัจสี่นั่นแหละค่ะลูกขา อริยสัจสี่ พระองค์ตรัสให้เรารู้ก่อนสิ่งอื่น ถ้าเราไม่รู้สิ่งนี้ เราก็จะมัวครุ่นคิด ส่วนอารมณ์เมื่อตะกี้ แม่จิ๊บก็จับมาจาก แม่จิ๊บก็มั่นใจว่า อันเดียวกับอริยสัจสี่นั่นแหละค่ะ ทำงานขายประกันจะต้องมีสิ่งนี้ประกอบด้วยเสมอ เพราะเราไม่ได้สมหวังกับการขายทุกวัน เราให้เรียนรู้เกี่ยวกับความเกิดดับ ให้มันแน่นแฟ้นกับจิตกับใจของเรา ให้เราจดจำให้เราท่องจำ ที่สุดของที่สุดอย่าลืมทำสมาธิ ไม่จำเป็นต้องนั่งอยู่ ต่อหน้าห้องพระ ไม่จำเป็นต้องไปวัดก็ได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า เดินก็ให้รู้ว่าเดินก็สมาธิแล้ว จดจ่อกับงานที่ทำสำหรับคนที่สำหรับคนที่ทำงานหนักนะคะ หรือทำงานเบาก็แล้วแต่นะคะ ไม่ต้องไปเก้าวัดสิบวัดก็ได้นะคะ เรารู้ว่าเราทำอะไรนี่ก็สมาธิแล้ว โอเคค่ะ วันนี้ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำใจในการขายประกันให้ลูกแล้วนะคะ ลองเอาไปปรับใช้และไปแมทชิ่งกันดู แล้วลูกๆก็จะเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าสอนเราให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมจริง ฝากเบอร์โทรศัพท์เอาไว้นะคะลูกขา แล้วแม่จิ๊บจะส่งให้ท่านผอ.สุนัย ให้รายละเอียดต่างๆกับลูก ไม่ว่าจะเป็นเรียนรู้ทางอออนไลน์ทำอย่างไร ของเราสอนออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไปฝึกภาคสนามก็แล้วแต่บางคนที่จะให้ไปฝึกนะคะ แต่ถ้าช้าก็ต้องทูซีที่จะไปดูแลเอาใจใส่กันเลยทีเดียว นะคะลูก สร้างให้หนูเจริญแม่จิ๊บก็เจริญตามนะคะ เพราะว่าได้ค่าบริหารจากลูกๆนะคะ แล้วลูกรวยแม่จิ๊บก็รวยตาม ทีมงานก็รวยตาม ถ้าตั้งใจจริงหนูสำเร็จแน่นอน อย่าลืมฝากเบอร์โทรศัพท์นะคะ หวังว่าเราคงได้ร่วมงานกัน โชคดีค่ะ